นางสาวทิพานัน ศิริชนะ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าตามที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ติดตามการแก้ไขสถานการณ์น้ำท่วมในหลายจังหวัดและได้เร่งรัดกำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งบรรเทาทุกข์ช่วยเหลือเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบอย่างเต็มที่รวดเร็วและถูกต้องที่สุดนั้นกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.กระทรวงมหาดไทยโดยพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้เริ่มโอนเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยครั้งที่ 1แล้วเมื่อวันที่ 20 มกราคม 66 ที่ผ่านมาตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายนจำนวน 38,408 ครัวเรือนนางสาวทิพานันกล่าวว่าทั้งนี้เมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน 2565 ได้เห็นชอบหลักเกณฑ์และเงื่อนไขวิธีการจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในช่วงฤดูฝนที่ปี 2515 เพื่อให้การช่วยเหลือเยียวยาเบื้องต้นแก่ครอบครัวผู้ประสบเหตุอุทกภัยเป็นกรณีพิเศษพร้อมทั้งอนุมัติกรอบวงเงิน 6,258.54 ล้านบาทเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยจำนวนใน 66 จังหวัดตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขการจ่ายเงินช่วยเหลือมีอัตราตั้งแต่ 5,000 บาทถึง 9,000 บาทได้แก่กรณีที่อยู่อาศัยประจำอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมขังติดต่อกันตั้งแต่ 1 วันแต่ไม่เกิน 7 วันและทรัพย์สินได้รับความเสียหายหรือถูกน้ำท่วมขังเกินกว่า 7 วันแต่ไม่เกิน 30 วันได้รับเงินช่วยเหลือ 5,000 บาทกรณีที่พักอาศัยอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมขังติดต่อกันเกินกว่า 30 วันแต่ไม่เกิน 60 วันได้รับเงินช่วยเหลือ 7,000 บาทกรณีที่พักอาศัยอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมขังติดต่อกันเกิน 60 วันขึ้นไปให้ความช่วยเหลือครัวเรือนละ 9,000 บาทรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าปภ.ได้ดำเนินการบันทึกข้อมูลเข้าระบบตั้งแต่วันที่ 21 ธันวาคม 65 ถึง 20 มกราคม 66 แล้วรวมจำนวนทั้งสิ้น 562,212 ครัวเรือนจาก 66 จังหวัดที่ประสบเหตุอุทกภัยและกรุงเทพมหานครซึ่งมี 5 จังหวัดได้แก่จังหวัดกระบี่ ชุมพร ตราด นราธิวาส และอำนาจเจริญและรายงานว่าไม่มีครัวเรือนที่เข้าหลักเกณฑ์การช่วยเหลือทางนี้ในส่วนของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและจังหวัดปทุมธานีจะส่งข้อมูลบัญชีรายชื่อครัวเรือนผู้ประสบเหตุอุทกภัยปี 2515 ชุดแรกให้ปภ.จำนวน 39,425 ครัวเรือนจำนวนเงินทั้งสิ้น 311,838,000 บาทโดยปภ.ได้ส่งกรมปกครองตรวจสอบความถูกต้องของเลขประจำตัวประชาชนและส่งข้อมูลครัวเรือนผู้ประสบภัยให้ธนาคารออมสินเรียบร้อยแล้วจำนวน 39,414 ครัวเรือนส่วนผู้ประสบภัยอีก 11 รายพบว่าข้อมูลไม่ถูกต้องจึงได้ส่งให้จังหวัดดำเนินการตรวจสอบอีกครั้ง